ครับ สวัสดีครับ วันนี้ Cat Charcoal จะมาแนะนำ เตาถ่าน นะครับ สองพันแปดร้อย ลิตร นะครับ วันนี้ก็ กำลังเผานะครับ เป็นเตาแรกนะครับ อันนี้ตัวถังนะครับ เป็นถังหนา หกมิลนะครับ ใส่ไม้ได้ประมาณ หนึ่งตันนะครับ หรือหนึ่งตันนิดๆนะครับ ก็ ตัวนี้ผมทำประตูนะครับ เป็นประตู เปิด เต็มใบนะครับ สามารถ นำ ถ่านออกได้ไวนะครับ แล้วก็ นำเข้าได้ไวนะครับ ตัวนี้จะมีรูระบาย น้ำนะครับ อยู่ด้านล่างถังนะครับ เป็น วาล์ว หนึ่งนิ้วนะครับ จุดนะครับ ถ้าไม้แห้งก็อยู่ประมาณ ไม่เกินห้าชั่วโมงนะครับ สามถึงห้าชั่วโมง แต่ถ้าเป็นไม้สด แนะนำให้อุ่นทิ้งไว้ นะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสองวันนะครับ ยังไม่ต้องจุดจริงนะครับ ก็จะทำให้ เปลือง เชื้อเพลิงในการจุดนะครับมากนะครับ ทีนี้ก็น่าจะได้ถ่านสัก แปดถึงสิบกระสอบนะครับ ยูเรีย นะครับ ก็ อันนี้แก๊สก็กำลัง เริ่ม อ่อยลง นะครับ ตัวท่อตัวนี้นะครับ หนาประมาณสิบมิลนะครับ สิบ มิลนิดๆ ยิ่งยิ่งหนาก็ จะทำให้อายุการใช้งาน ยาวนานขึ้นนะครับ ก็ใคร สนใจนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด หนึ่ง หก ห้า ห้า เก้า ห้า นะครับ มีหลายขนาดนะครับตัวนี้จะเป็นขนาด กลางๆนะครับสามารถ ทำงาน คนเดียวได้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับ ครับขอบคุณครับ